นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้คือ iPhone 13 mini และอันนี้ก็จะเป็น part กล้องนะคะให้ อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง They Pichaya นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ตามชื่อคลิปเลยค่ะ เราจะพาทุกคนมา unboxing นะคะ Sony ZV-1F นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย Sony ราคาเอื้อมถึงแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่แบบกำลังมองหากล้องราคานี้อยู่หรือว่าสนใจ Sony ZV-1F ตัวนี้อยู่นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเต้ยทำคลิปโดยการใช้กล้องจาก iPhone 13 mini นะคะ มาตลอดเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายเปรียบเทียบความแตกต่างให้ทุกคนดูด้วยเนาะ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby.
So I stand up and speak my mind. Oh.
และนี่ก็เป็นร้านที่เต้ยซื้อมานะคะ เต้ยสั่งมาจาก Shopee นะคะ ราคาเพียง 17,400 กว่าบาทเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะว่าได้คูปองได้โค้ดส่วนลดด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะร้านนี้เป็นของแท้แน่นอนค่ะ หลังจากที่เต้ยได้อ่านและเช็คประวัติมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ ของแถมร้านเขาเยอะมากๆ ได้ส่วนลดเยอะมากนะคะ มีบริการจัดส่งระหว่างวันได้ด้วยนะ ก็คือเป็นการแบบส่ง Grab ส่ง Line Man แบบนี้นะคะจัดส่งมาที่เราได้เลย ซึ่งค่าขนส่งเนี่ยคิดตามระยะทางนะคะ พิกัดร้านเขาอยู่ที่ลาดพร้าว 64 นะคะ เขาก็เรียกแกร็บส่งมาให้เราได้เลย คือค่าเก็บค่าส่งก็เก็บที่ปลายทางได้เลย ถือว่าสะดวกน่าเชื่อถือดีมากๆ บริการดีมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเต้ยแปะลิงก์ใต้คลิปไว้ให้นะคะ ร้านเขามีของสต็อกตลอดเนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อก็ สามารถกดลิงก์นี้ได้เลยนะคะ และที่ทุกคนเห็นอยู่นะตอนนี้นะคะ ก็เป็นภาพความคมชัดจากเจ้าตัวกล้อง Sony ZV-1F นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทียบดูนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเต้ยอัดโดยใช้ iPhone 13 mini สภาพหน้าเป็นยังไงนะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้คือ iPhone 13 mini และอันนี้ก็จะเป็นจากกล้องนะคะ ให้ทุกคนเปรียบเทียบภาพให้เห็นความคมชัดไปเลยนะคะว่ามันต่างกันขนาดไหน คือแบบต่างกันมากๆเลยอะทุกคน สีก็ต่างกันแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเต้ยก็อัดโดยใช้ ไม่ได้ใช้ไมค์อะไรเลยนะ คือใช้เสียงจากเจ้าตัวกล้อง ของทั้ง iPhone 13 แล้วก็กล้องของ Sony ZV-1F นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้าตัว Sony ตัวนี้อยู่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะทุกคน ความคมชัดแล้วคือแบบว่ากล้อง iPhone 13 คือต้องเอามาแต่งนะ แต่ว่ากล้องจาก Sony คือไม่ต้องแต่งได้เลย และที่สำคัญเขามีฟิลเตอร์ให้เล่นเยอะแยะเลยนะคะ แค่นี้เต้ยก็ปลื้มแล้วอ่ะทุกคน คือมันดีมากสำหรับใครที่ซื้อมาถ่าย vlog หรือว่าแบบจุดเริ่มต้นในการแบบจะซื้อมาถ่ายคลิปทำคลิปนะคะ กับราคานี้นะเต้ยว่าแบบดีมากๆเลยอะและสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวให้ทุกคนดูแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่สนใจสั่งซื้อสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย